วันนี้สวยฟรีแน่จะแคร์เพื่อค่ะ มาบุกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะเราถามว่าคำว่าสวยในนิยามของท่านคืออะไร จากคำพูดนะคะ ของคนที่อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถามท่านกันดีกว่าค่ะ มาค่ะมาค่ะมาเลยเจอแล้วเราจะไปถามน้องคนนั้นดีกว่าให้เล่นโทรศัพท์อยู่ไปเลยค่ะ น้องค่ะน้องค่ะโอ้สวัสดีค่ะวิชาเรียนที่ไหนคะเนี่ย
เรียนนะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามคำถามน้องหนึ่งคำถามนะคะรบกวนไหมคะ
ไม่
โอเคงั้นถามเลยนะคะ ความสวยของน้องคืออะไรคะ
ค่ะบุคลิกแล้วก็การดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นไม่จำเป็นต้องขาวมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิว
ขอบคุณมากนะคะเนี่ยอยู่ฝั่งเซ็นทรัลของฟิวเจอร์นะคะเดี๋ยวเรามาตามหาน้องผู้ชายบ้างดีกว่าค่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้วค่ะ
อุ้ยแม่เอา
ขอสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ขอรบกวนเวลาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
โอเคพี่ขออนุญาตถามน้องนิดนึงได้ไหมคะว่าความสวยของน้องคืออะไรคะ
ความสวยเหรอครับความสวยครับคงเป็น ค่านิยมของคนไทย
ค่านิยมของคนไทย
ว่าของใช่ใช่การดูแลตัวเองและดีด้วย
น้องความสวยของน้องคือการดูแลตัวเองนะคะว้าวมากๆเลยฝากเราเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะน้องขอบคุณค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาถามกับคนที่มีอายุบ้างดีกว่านะคะว่าความสวยเขาคืออะไรกันค่ะคนนั้นไงคนนั้นไงสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคอยากจะสอบถามว่าความสวยของคุณผู้ชายคืออะไรคะ
ก็น่าจะแบบว่าคนที่รักตัวเองมั้งดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยผมว่านะสวยแต่ละคนมันก็คนละแบบกันนะ
โอเคความสวยรักสุขภาพนะคะดูแลตัวเองค่ะความสวยของผู้ชายท่านนี้นะคะโอเควันนี้เราครบแล้วค่ะ3ท่านที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่